สวัสดีนะครับ ประท้วงอีกก็ปิดด่านอีก เอ่อที่บอกว่าประท้วงเนี่ย <coughs> เขมรมันประท้วงอยู่อเมริกาครับ <laughs> เออเขมรเนี่ยเขมรที่ไปอยู่ต่างประเทศอ่ะ เอ่อที่เกาหลีใต้มันประท้วงแล้วใช่ไหมเออเขมรในเกาหลีใต้ประท้วงไปแล้วเขมรในญี่ปุ่นประท้วงไปแล้วเขมรในแคนาดา เอ่อก็ประท้วงไปแล้วเออถ้าเขมรประท้วงอยู่ต่างประเทศเนี่ย ฟันธงเลย ว่าจะเป็นพวกผู้นำฝ่ายค้าน ผู้นำฝ่ายค้าน สมรังสี นะครับไอ้ห่านี่นะเออขอขอด่ามันหน่อยนะไอ้สมรังสีเนี่ยนะ เออมันก็เคยมาพึ่งพาประเทศไทยนะ เออตอนหนีตาย หลบหลีหนีตายมาจากพนมเปญน่ะแม่งก็มาอยู่ประเทศไทยนะ เออประเทศไทยก็ให้ที่พักพิงใช่ไหม ให้ที่พักพิงเอ่อจนส่งไปประเทศที่สาม พอมันไปอยู่ประเทศที่สามเป็นไงครับ เขมรนี่แม่งเหี้ยจริงๆนะเออสารเลวจริงๆอะครับเขมรนะ สุดท้ายแล้ว เออสุดท้ายแล้วมันก็มาทิ่มแทงประเทศไทยเอ่อช่วงนี้ข่าวเขมรและตาเมือนทมหายไปไม่ได้หายครับ เอ่อข่าวเขมรตาเมือนทมไม่ได้หายนะครับ เอ่อสื่อเล็กสื่อน้อยสื่อใหญ่ก็นำเสนอครับสื่อเขมรก็นำเสนอเอ่อไม่ขาดสายนะครับเอ่อสื่อเขมรเองเขาก็โปรโมททุกวี่ทุกวันครับ เพียงแต่สื่อกระแสหลักกระแสหลักเนี่ย เหมือนกับ ว่างเว้นจากการนำเสนอ นะเออแต่เขาก็พูดถึงนะ อันหนึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับตาเมือนทมโดยตรง อาอาจจะไม่เกี่ยวกับตาเมือนทมโดยตรง แต่ การประท้วงของคนเขมรนะครับในอเมริกาเนี่ย และหมุดใหญ่ใจความหลักสำคัญมันก็คืออะไรรู้ป่ะ ก็คือเรื่องของเกาะกูด เรื่องของเกาะกูดและชายแดนเขมรอธิปไตยของเขมร นะเอ่อมีการชุมนุมประท้วงที่อเมริกานะครับที่อเมริกา เออเนี่ยเออเอาเอาภาพข่าวจากเอ่อเฟซบุ๊กโพสต์ของสมรังสีนะครับ สมรังสีก็โอ้โหนุ่น เออนะผู้มาชุมนุมประท้วงก็เยอะนะเออเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนะ เออมากกว่ายี่สิบคนนะครับนะมากกว่ายี่สิบคนคนเขมรในอเมริกาก็ออกมารวมตัวกันนะครับ สมรังสีนะครับสมรังสีเออมวลชนคนเขมรนะครับ เออพระเถรเนียนชีก็มีมาเออประชาชนคนเขมรก็มีมาครับนะเออนี่นี่ประมาณนี้นะครับนะก็ประท้วงกัน มีจดหมายเปิดผนึกถึงรัฐบาลพนมเปญ เรียกร้องมีข้อเรียกร้องมาในเรื่องของการจะต้องเอาเกาะกูดคืนและจะต้องไม่เสียอธิปไตยเหนือดินแดนเขมรให้กับฝ่ายไทยไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งนะครับ เออนะเรียกร้องให้ไม่เสียนะครับโดยไปปักหลักประท้วงอยู่ในแผ่นดินอเมริกา เออนะแผ่นดินอเมริกาทีนี้ พออเมริกาทราบข่าวครับ เอออเมริกาทราบข่าวทราบเรื่อง อ่าเขมรโดนด่าสิ <laughs> เขมรโดนด่าครับ เออพออเมริกาทราบข่าวทราบเรื่องแค่นั้นแหละแม่ งานเข้าครับงานเข้านะเออเนี่ย งานเข้าเลยนะครับเขาก็ยื่นข้อเรียกร้องอันนี้เป็นภาษาภาษาเขมรบวกภาษาอังกฤษ พี่หลวงมาไกลขออนุญาตแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ขออนุญาตแปลเป็นไทยนะครับใช้ Google แปลเลยนะครับนะ จึงสิบพฤษภาคมวันนี้นะครับเออเมื่อวานครับสิบวันที่สิบนะครับ ชาวอเมริกันเชื้อสายกัมพูชาประท้วงหน้าสถานทูตกัมพูชาในวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกา ประท้วงเพื่อปกป้องและเรียกร้องหนึ่งปล่อยตัวนักโทษการเมืองทั้งหมดทันทีสองหยุดใช้กัมพูชาเพื่อก่ออาชญากรรมไซเบอร์ สามเรียกร้องให้รัฐรัฐบาลกัมพูชาส่งเกาะกูดเกาะกัดไปเอ่อ คือเหมือนกับเอาเรื่องเกาะกูดเนี่ยไปฟ้องศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ข้อสี่รักษาอธิปไตยเอกราชบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชาอ่านะครับนี่เขาก็ยื่นมาสี่ข้อนะครับ เอ่อเขมรยื่นมาสี่ข้อครับ อ่าชัดเจนนะเออแปลแปลเป็นไทยนะครับจาก Google นะเอาแปลกลับเป็นภาษาต้นฉบับนะครับ เออภาษาต้นฉบับเขานะ อืมอ่ะนี่ภาษาต้นฉบับเป็นภาษาเขมรแล้วก็มีคอมเมนต์ของคนเขมรเนี่ยนะครับโอ้โหมาแบบให้กำลังใจกันสามร้อยกว่าสี่ร้อยคอมเมนต์นะครับ เออภาษาเขมรขี้เกียจแปลนะครับเอ่อเท่าที่พี่หลวงตรวจสอบตรวจสอบเบื้องต้น เอ่อพี่หลวงมาไกลนั่งตรวจสอบข่าวเบื้องต้นเนี่ย ทุกๆคอมเมนต์ครับ เนี่ย ของเขมรร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าของเขมรร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้นี่ยาวๆนะครับไอ้นี่ยาวๆเลยเนี่ยมันก็บอกเลยนะครับบอกว่า เออนี่แหละเออยังไงพวกเราคนเขมรก็ต้องปกป้องเอ่อปกป้องแผ่นดินเขมรอย่าให้สยามเอ่ออย่าให้ไทยมาเอาเปรียบอย่ายอมเสียดินแดนให้ไทยนะครับนะ เออคนเขมรเขาก็โอ้โหนั่นเลยนะครับตีฟงตีฟูนะครับนะ เออเขาก็เล่นข่าวอันนี้กันแบบแบบสนุกสนานนะครับเออและแล้วนะครับ และแล้วฝ่ายอเมริกาครับ พออเมริกาเห็นเห็นกระแสข่าวนี้ออกมานะ เอออเมริกาก็เห็นกระแสข่าวนี้ออกมาอเมริกาเขาก็ไม่สบายใจครับ อเมริกาเขาก็กังวลใจครับ อเมริกาก็เลยออกคำเตือนมาถึงบรรดาคนเขมรนะครับ เอออเมริกันก็ออกคำเตือนเออออกคำเตือนมาถึงคนเขมรนะครับว่า เฮ้ย เขมรจะทำอะไรเนี่ย เขมรจะทำอะไรเนี่ยก็ให้นึกเอ่อคือคือร้อนตัวอเมริกาเขาร้อนตัว เออเขาบอกว่าการจัดชุมนุมประท้วงของคนกัมพูชาในในวอชิงตันเนี่ย รัฐบาลอเมริกันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น เออนะเขาก็ออกตัวมาแบบนี้ ใช่ไหม เออทีนี้แหละ อย่าลืมนะ ว่านโยบายของทรัมป์เนี่ย เออนโยบายของทรัมป์เนี่ยเขาจะกวาดล้างไอ้พวก ไอ้พวกอพยพข้ามชาติอยู่แล้ว ถ้าเขมรอยู่ไม่เป็น เขมรอยู่ไม่เป็นไปสร้างปัญหาให้กับฝ่ายในประเทศอเมริกานะเรียบร้อยครับ เออเรียบร้อยนะแล้วก็มีสื่อคนเขมรก็ตกใจครับ คนเขมรเกรงว่าทรัมป์เนี่ยจะไม่ยอมลดภาษีให้ถ้าเขมรมาทะเลาะกับไทย เออ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาษีอ่ะก็จะไม่ได้ลดอ่าข้อหนึ่งข้อสองผีน้อยเขมรในอเมริกาก็จะถูกเพ่งเล็ง อ่าเพราะคนไทยเยอะกว่าในในแผ่นดินอเมริกาเนี่ยคนไทยเยอะกว่า เกรงว่าชุมชนไทยจะ report คนเขมร เอ่อดังนั้นเนี่ยอย่าให้ความขัดแย้งเอ่อระหว่างเขมรกับไทยเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศ อันนี้ก็คือกลุ่มคนเขมรที่เขาไม่อยากเดือดร้อน ก็สมน้ำหน้าครับกรรมใดใครก่อคนนั้นก็ทำอย่างผมก็ด่าสมรังสีไปแล้วครับไอ้เหี้ยนี่ไอ้สารเลวเนี่ยนะครับ เออหนีร้อนมาพึ่งเย็นประเทศไทยนะโอ้โหตอนนั้นโดนฮุนเซนผู้พ่อ สมัยที่ฮุนเซนมีอำนาจอ่ะสมรังสีอยู่ในเขมรไม่ได้ครับ เออจะโดนเด็ดหัวครับหลบลี้หนีก็หนีมาประเทศไทยนี่แหละครับ เออแล้วก็มาขอพึ่งใบบุญของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ในประเทศไทย จนสุดท้ายก็ได้ลี้ภัยออกไปต่างประเทศ เป็นไงครับพอลี้ภัยออกไปต่างประเทศแล้ว เออแม่งก็ยังมาก่อวอร์ดก่อกวนประเทศไทยอีกอ่ะ ผลกระทบของไอ้สมรังสีกระทำเนี่ยกระทบกระเทือนต่อประเทศไทยเต็มๆนะดังนั้นเนี่ยเนรคุณครับ อ่าเนรคุณครับสมัยก่อนระดับเจ้ามันนะครับ ระดับเจ้ามันเจ้าดวงจักรเออโอรสองค์โตของสมเด็จนโรดม เออเป็นไง สมเด็จนโรดมเนี่ยรู้สึกว่าสยามประเทศจะเป็นคนสวมมงกุฎให้ด้วยแหละ เออในช่วงรัชกาลที่สี่ เออสวมมงกุฎทำพิธีครอบมงกุฎไปนั่งปกครองบ้านเมืองเขมร เป็นไงครับทีเนี้ยพอได้ปกครองบ้านเมืองเขมรเสร็จแล้วไปเข้ากับฝรั่งเศสชี้ช่องฝรั่งเศสมารังแกประเทศไทยมารังแกสยามประเทศเรา นี่คือสัญญาณเขมรครับ นะนโรดมนี่แหละไปพูดอยู่สิงคโปร์ไปพูดอีท่าไหนไม่รู้ครับ เออพระวิหารก็เป็นของเขมร เออนู่นนี่นั่นก็ของเขมรของเขมรของเขมรโดนสยามแข่งแย่งแข่งขันโดนขยามเออสยามแย่งชิงเอาไปครับนโรดมครับ แต่ตัวเมียนโรดมเล่นละครสองหน้าครับ ตัวเมียออกมาพูดครับ เออขอบคุณรัฐบาลไทย ขอบคุณทหารไทยขอบคุณประชาชนไทยเอ่อที่ช่วยเหลือเกื้อกูลให้ให้คนเขมรได้เอ่อไม่สิ้นชาติสิ้นบ้านสิ้นเมือง ในยุคเขมรแดง ในยุคเขมรแดงมาพูดขอบอกขอบใจครับแต่ในยุคที่ฝรั่งเศสรังแกไทยครับไอ้ครอบครัวนี้แหละ ไปชี้ช่องให้ฝรั่งเศสมาเล่นงานประเทศไทยครับ เห็นไหม เออใครใครจะใครจะยินดีปรีดากับเขมรกับฝรั่งเศสแล้วแต่ เออแล้วแต่เลยนะแต่สำหรับผมเกลียดเข้าไส้ครับ เกลียดเข้าไส้เกลียดฝรั่งเศสเลยตัวแรก เออตัวที่สองก็คือเขมรนี่แหละครับ นะ ถึงว่าดิเขมรไม่ได้ต้องคำสาปครับไม่เจริญสักทีครับ เออร้อยวันพันปีผ่านไปเขมรแม่งก็อยู่แบบเขมรนั่นแหละครับ อะไรอะไรก็เคลมของคนไทยครับ แต่ก็มาด่าประเทศไทยของเราหาว่าคนไทยไปปล้นเอาศิลปะวัฒนธรรมเขมรครับ.